หก สิ่งที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดในเกม Odin Valhalla นะครับ ซึ่ง หก สิ่งนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เพื่อนๆควรทำให้ได้ในทุกวันนะท่านผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกของเราเลยก็คือการทำ quest หมู่บ้านนะครับท่านผู้ชม ซึ่งตรงนี้ quest หมู่บ้านเนี่ยอ่าเราจะรับได้วันละเจ็ดครั้งเนาะ ซึ่งเราจะรับได้หลังจากที่เราเลเวลสิบห้าขึ้นไปเนาะท่านผู้ชม ซึ่งตรงนี้ อ่าวิธีดูนะเพื่อนๆก็ quest มันจะมีสามขั้นเนาะท่านผู้ชมขั้นหนึ่งจะเป็นแบบนี้อ่าขั้นสองก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนขั้นสามก็จะเป็นสัญลักษณ์ตรงนี้นะท่านผู้ชมยิ่งขั้นสูงเราก็จะได้ยิ่งอุปกรณ์ที่ดีขึ้นเนาะท่านผู้ชม ซึ่งถ้าขั้นสามนี่เรามีโอกาสได้สีฟ้าเลยท่านผู้ชมครับ แล้วก็มันก็จะมี อีกอันหนึ่งที่เราควรควรควรทำนะก็คือเนี่ยอันนี้ถึงจะเป็นขั้นสองท่านผู้ชม แต่ว่าเราได้หินนี่ คือเอาง่ายเราได้หินนี้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยท่านผู้ชม ซึ่งเป็นหินที่เราใช้ craft เนาะ ซึ่งจะได้มากได้น้อยก็แล้วแต่ดวงของเรานะ แล้วก็เราสามารถ refresh ตรงนี้ได้นะครับท่านผู้ชม ซึ่งตรงนี้เรารีไปเพื่อหา quest ที่ว่าเป็นระดับสองหรือระดับสามนะ ซึ่งผมแนะนำสำหรับตัวหลักนะท่านผู้ชมให้เป็นระดับสองขึ้นเนาะ แล้วก็ที่เหลือเราก็มาเลือกเอาว่าเราจะเอารางวัลอะไร ส่วน สำหรับตัวรองนะท่านผู้ชมอ่าผมขอบอกก่อนว่าสมมติเราเล่นตัวหลักไปสักพักแล้วนะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นตัวรองของผมนะท่านผู้ชม เราก็จะปั้นตัวรองมาเราได้เลเวลสิบห้าขึ้นไปนะท่านผู้ชมเพื่อเราสามารถ รับ quest หมู่บ้านได้เนาะ พอเรารับ quest หมู่บ้านได้ตัวรองเราจะเน้นหาตังค์ให้ตัวหลักเนาะเราก็จะไม่ไม่เอาตังค์มารีนะเราจะรีเฉพาะตัวหลักอย่างเดียวซึ่งถ้าเราได้ quest สูงๆเราก็จะได้เงินโกอย่างน้อย ห้าพัน แล้วท่านผู้ชมรวมถึงได้ของบางอย่างมาทำด้วย โอเคส่วนถ้าเพื่อนๆฟาร์มฟาร์มไปอีกหน่อย มันก็สามารถปลดล็อกคอนเทนต์ต่อไปได้นะครับ ซึ่งถ้าเรามีตัวรองที่ปลดล็อกแล้วเราก็จะสามารถ ฟาร์มของได้ไวขึ้นนะครับ ส่วนคอนเทนต์ที่สองนะครับก็จะเป็นคอนเทนต์ เกี่ยวกับ dungeon ขั้นสูงนะในโหมด dungeon เลยหลังจากที่เราปลดล็อกมาแล้วนะท่านผู้ชม ซึ่งเรามาดู dungeon ขั้นสูงนี้มันก็จะมีสองด่านให้เพื่อนๆเลือกลงกันนะครับ สามารถลงได้ทั้งสองอันเลยเนาะซึ่งอันนึงก็ลงได้ หนึ่งชั่วโมงต่อวันนะท่านผู้ชม ซึ่งเข้าไปได้ง่ายๆเลยเนาะอ่าเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างดันนี้นะซากปรักหักพังแห่งวอย แล้วก็กดย้ายไปเลยครับ แล้วก็เข้าไป อ้ออีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆก็อย่าลืมดูด้วยนะว่า ค่าพลังของเราสูงไหมเออถ้าค่าพลังของเราสูงเราก็จะสามารถฟาร์มมอนได้เร็วขึ้นเนาะ คือเราพยายามหา dungeon พยายามทำให้ตัวละครเราสามารถตีมอน one one hit ได้หรือว่าอะไรก็ได้นะท่านผู้ชมให้ ให้เราปิดมอนได้ไวอ่ะเออซึ่งพอเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็หามุมดีๆสักมุมหนึ่งครับท่านผู้ชม อ่าเนี่ยเหมือนตรงนี้ผมจะมุมตรงนี้ผมก็เปิด auto ตั้งเลยครับท่านผู้ชม ซึ่งตรงนี้ตัวตัวตัวรองผมมันพลังยังไม่ค่อยสูงนะท่านผู้ชม มันก็อาจจะฟาร์มช้าหน่อย ซึ่งเราก็ปล่อยทิ้งไว้เลยครับสบายๆหนึ่งชั่วโมงเต็ม ซึ่งของรางวัลที่เราจะได้เดี๋ยวเราไปดูกันครับท่านผู้ชม นี่ครับของรางวัลที่เราจะได้จาก ซากปรักหักพังตรงนี้ก็คือนี่ครับตราประทับสีทอง ตราประทับสีเงินแล้วก็นาฬิกาทรายของนนนะครับ ซึ่งพวกนี้สีทองเนี่ยมันจะเอาไปขายที่ เอ็น พี ซี ได้ หกหมื่น ครับใช้ในการปั๊มโกได้หรือเพื่อนๆจะเอาไปตั้งร้านขายเพื่อเอาเพชรมาก็ได้นะท่านผู้ชมหลังจากที่เราฟาร์มตรงนี้แล้ว ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือเส้นทางลับของคนแคระตรงนี้ก็เข้าหนึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะครับหลักการเข้าก็เหมือนกันเลย แต่ว่าของที่เราจะได้ก็จะเป็นพวก หินอัปเกรดอาวุธอัปเกรดชุดเกราะแล้วก็อัปเกรดเครื่องประดับรวมถึงหินเจียระไนด้วยท่านผู้ชมซึ่งหินเจียระไนเนี่ยพอเราขึ้นของขั้นฟ้าแล้วมันเป็นหินที่เราจำเป็นต้องใช้ในการรี option เนาะท่านผู้ชม ซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่ได้เป็นสุลต่านหรืออะไรก็สามารถฟาร์มเอาหินพวกนี้ไปขายก่อนก็ได้เนาะแล้วก็ใช้หินสีเขียวเออ ใช้ชุดสีเขียวไปก่อนพลางๆนะเพราะชุดสีเขียวเราใช้ทรัพยากรในการสร้างน้อยกว่าแล้วก็ ใช้ทุนในการตีบวกน้อยกว่านะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูคอนเทนต์ที่สามนะครับท่านผู้ชม ซึ่งคอนเทนต์ที่สามนี้ก็อยู่ในหมวด dungeon dungeon เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็น dungeon แบบปาร์ตี้ก็คือรังงูพิษตรงนี้นะท่านผู้ชม ซึ่งรังงูพิษนี่สิ่งที่เราอยากได้มากที่สุดจาก dungeon นี้ก็คือสิ่งนี้ครับท่านผู้ชม พวกผ้าคลุมกับนี่ครับ คริสตัลลึกลับเพื่อเราจะสามารถเอาไป craft อาวุธสีฟ้าได้นะท่านผู้ชม ซึ่งเพื่อนๆสามารถลงเป็นปาร์ตี้ได้โดยการจับคู่อัตโนมัติหรือว่า เนี่ยเออเนี่ยมันลงได้พอดีเลยผมจะไปลงให้ดูสักด่านก่อนนะท่านผู้ชม เขาจะเตะเราออกไหมไม่แน่ใจเนาะ เขาไม่ไปวะงั้นเราออกก่อนก็แล้วกันท่านผู้ชม โอเคครับเพื่อนๆก็ลองไปลงกันดูเนาะ ซึ่งสามารถตรงนี้เขาจะให้เราลงฟรีได้สัปดาห์ละสามครั้งนะครับท่านผู้ชมซึ่งเขาจะรีทุกๆวันจันทร์เนาะ แต่หากเพื่อนๆลงไม่พอใช่ไหมสัปดาห์ละสามครั้งเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาที่ร้านเพชรได้นะครับแล้วก็หาสินค้าเนาะ ซึ่งสินค้ามันก็จะอยู่ในหมวด ไอเทมใช้งานนะครับอยู่ในหมวดสินค้าทั่วไปแล้วก็เข้ามาที่ไอเทมใช้งาน ซึ่งก็คือตอนนี้ตอนนี้เลยครับท่านผู้ชม ตั๋วเข้ารังงูพิษซึ่งเราสามารถซื้อได้สามครั้งต่อสัปดาห์เนาะใช้เพชรซื้อหกสิบเพชรหรือว่าแต้มสะสมอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแต้มเนาะท่านผู้ชมซึ่งก็จะทำให้เพื่อนๆสามารถลง dungeon นี้ได้เพิ่มเป็นหกครั้งต่อสัปดาห์ ตกตกตกวันละครั้งนะท่านผู้ชมเราก็มาลงกันได้นะเผื่อดวงดีได้ของไปเนาะ โอเคส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู ตรงนี้เลยท่านผู้ชม ก่อนอื่นเราหลังจากที่ว่าเราเล่นไปสักพักแล้วปลด dungeon เรียบร้อยแล้วเราแต่ผมจะสับเปลี่ยนเป็นตัวหลักก่อนดีกว่าท่านผู้ชม เพื่อที่เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูเนาะว่า เราจะไปทำอะไรกัน โอเคสำหรับคอนเทนต์ที่สี่ของเรานะท่านผู้ชมก็คือการต่อสู้กับบอสโลกนะท่านผู้ชม ซึ่งบอสโลกไอ้บอสโลกตรงนี้มันก็มีจำกัดจำนวนครั้งเนาะวันหนึ่งเราก็ได้แค่สองครั้งนะครับท่านผู้ชม ซึ่งช่วงเวลาที่บอสโลกจะปรากฏก็จะอยู่ในช่วงหนึ่งทุ่มและก็ตีสามของทุกวันนะท่านผู้ชม พอมันถึงเวลาตีปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมุมล่างขวาท่านท่านผู้ชมเห็นไหมอ่าเนี่ยมันจะเขียนว่าบอสปรากฏตัวแล้วก็คลิกเข้าไปเลยครับ โอเคเนี่ยมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ก็คือบอสที่ชื่อกามเนาะเราก็เดินทางรวดเร็วไปเลยท่านผู้ชม โอเคเนี่ยพอเราเดินทางมาแล้วเราก็จะเจอผู้เล่นมากมายเลยท่านผู้ชมตรงนี้นะครับที่ว่าเขา มาตีบอสโลกกันซึ่งซึ่งผมขอเตือนท่านผู้ชมเลยว่าบอสโลกค่อนข้างโหดนะ แล้วก็ map กระตุกด้วยท่านผู้ชมอ่าซึ่งเดี๋ยวก่อนจะเข้าไปผมก็จะปรับดอกภาพลงมานิดนึงก่อนท่านผู้ชมเพื่อเราสามารถ เข้าเล่นได้ง่ายเลยโอเคแล้วก็ลดเอฟเฟกต์ทั้งหมดท่านผู้ชม อะไรที่เราไม่จำเป็นเราปิดได้เราปิดไปเลยท่านผู้ชมนี่ครับมันก็จะลดจำนวนคน ซึ่งตรงนี้ถ้าเราเข้าไม่ระวังอ่ะ เราจะมีโอกาสตายสูงนะท่านผู้ชมเพราะว่าบอสจะมี skill ที่ค่อนข้างวงกว้างเลย อาจจะโดนแค่นี้นิดเดียวตาย ส่วนวิธีง่ายๆเนาะท่านผู้ชม เราไม่จำเป็นต้องไปแข่งทำ damage กับพวกสุลต่านอะไรอย่างนั้นนะท่านผู้ชมเพราะว่าเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วแต่ผมจะเน้นให้ได้ตีบอสท่านผู้ชมคือเนี่ยเราเข้าไปปุ๊บ เราไปตีมันสักทีสองทีก่อนท่านผู้ชม โอเคเราตีสักนิดนึงแล้วก็ถอยออกมานิดนึงท่านผู้ชม เห็นไหมอ่าแล้วก็รอรอจังหวะเวลาครับท่านผู้ชม ซึ่งบอสห้าห้าร้อยหกร้อยหลอดนี่คือค่อนข้างนานเลยนะท่านผู้ชม โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเราถอยก่อนอย่าตายครับ ซึ่งเราก็ยืนรอรอบนอกก่อนก็ได้ท่านผู้ชมแล้วก็ค่อยเข้าไปร่วมแจมตอนที่ว่าบอสเหลือสิบ สิบหลอดสุดท้ายหรือว่าห้าหลอดสุดท้ายนะท่านผู้ชมแล้วก็เราก็ไปตีอยู่ห่างถ้าเป็นอาชีพสายธนูผมผมก็จะตีต่ออยู่ห่างเนี้ยเพราะว่าถ้าสมมุติเราตายจังหวะที่บอส กำลังจะตายเนี่ยพอเราตายปุ๊บบอสตายเราจะไม่ได้ของรางวัลนะท่านผู้ชมซึ่งเราก็ต้อง save ชีวิตตัวเองไว้ด้วยคือพยายามอย่าตายนะก่อนบอสตายอ่ะเออแต่ถ้าแบบว่าเราตายก่อนหน้านั้นนะไม่ไม่เป็นไรท่านผู้ชมเรายังกลับมาทันอุ้ยนี่นี่นี่พลังมันค่อนข้างแรงเลยท่านผู้ชม เห็นไหมดูดิเกือบตายท่านผู้ชม เนี่ยที่เหลือเราก็มายืนรอแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปรอปิดบอสทีเดียวครับท่านผู้ชมหลักๆก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไป คอนเทนต์ต่อไปกันเลยดีกว่าเนาะ อ้อส่วนของที่เราจะได้นะผมลืมบอกไปแอบนี่ครับของที่เราจะได้จากบอสกามตัวนี้ก็คือบอสโลกนะเราจะได้นี่ครับ ของสีฟ้าท่านผู้ชม สีเขียวคือของทุกอย่างเลยท่านผู้ชมมาอยู่ในนี้ถ้าเราดวงดีเราก็ได้ของสีฟ้าหรือว่าสีม่วงเนาะซึ่งที่เขาต้องการกันก็น่าจะเป็นของสีฟ้าขึ้นไปนะท่านผู้ชม แต่สำหรับผมสีเขียวก็ได้แหละเออได้หมดเห็นไหมเนี่ยมันจะมีประดับสีฟ้าแล้วก็จะเป็น นี่ครับ อันนี้คือของที่ว่าน่าจะดีที่สุดในบอร์ดโลกนะครับตอนนี้ก็คือชิ้นแปลนเครื่องประดับ แล้วก็ ซึ่งเราจะใช้เป็นตัว อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นแบบแปลนใช้ในการคราฟอาวุธสีม่วงนะท่านผู้ชมของสีม่วงซึ่งเดี๋ยวผมเข้าไปดูนะท่านผู้ชม เมื่อเรามาในโหมดการสร้างเนาะ นี่ครับเนี่ยมันจะใช้เนี่ย แปลนอาวุธเห็นไหมมันจะเป็นส่วนของแปลนอาวุธซึ่งสำคัญมากๆเลยท่านผู้ชมไม่ว่าจะทำชุดเกราะหรืออะไรเนาะ โอเคเดี๋ยวเราก็ไปดูคอนเทนต์ต่อไปกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมซึ่งคอนเทนต์นี้เพื่อนๆก็สามารถลงได้นะครับนั่นก็คือบอสแผนที่เนาะ โอเคซึ่งบอสแผนที่ให้เราเปิด map ขึ้นมาก่อนนะอันดับแรกท่านผู้ชมเนี่ยเราเปิด map ขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็เราก็มาหมวดตรงนี้แล้วท่านผู้ชมนี่ครับ เนี่ยมันจะมีบอสบอกระยะเวลาอยู่ว่าตอนนี้ระยะเวลาเหลืออีกกี่ชั่วโมงถึงจะ สามารถไปตีได้นะ ส่วนใหญ่ของโยธันฮามเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานหน่อยแต่ของมิดการ์ดเนี่ย ไม่กี่นาทีมันก็ปรากฏตัวเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปให้ดูเลยท่านผู้ชม ของทันโกเตอร์ ฆ่าไปได้ก่อนท่านผู้ชม ซึ่งการการตีบอสพวกนี้นะท่านผู้ชมเราไม่เกี่ยวว่าเราจะทำ damage ให้ได้หนัก แค่ไหนนะท่านผู้ชมแต่สำคัญเลยก็คือเราต้องเป็นคน last boss ตัวสุดอ่าคนสุดท้ายนะท่านผู้ชมเราถึงจะได้ของ นี่ครับ แล้วก็มาตีแจมอย่างเงี้ยเออ วัดดวงไปเลยแต่ว่าถ้าเรามี damage ที่สูงแล้วก็ความเร็วโจมตีที่ว่าออก skill ได้เร็วๆอ่ะเราก็จะมีโอกาสได้ โอ้ยติดเตียนี่เราก็จะมีโอกาส last boss ได้ในช่วงสุดท้ายนะท่านผู้ชม ซึ่งก็ถือว่าเรายิ่ง damage แรงยิ่งตีแม่นยำมันก็จะมีโอกาสผ่านได้สูงนะท่านผู้ชม ขออภัยด้วยเสียงโทรศัพท์เข้าท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยโอ้ยก็กำลังจะมา เอามันไปตีตัวนู่นเฉยเลย อย่าไปตีเด็ก อืมมันไปตีเด็ก ไปตีตัวเด็กท่านผู้ชม อย่ามาตีดูโอ้ยไม่ได้เราเห็นไหมอ่า มันได้อีกตัวนึงท่านผู้ชมซึ่งเราก็จะไม่ได้ของเนาะ โอเคก็บอสแผนที่ก็ มีหลายตัวนะครับเราก็ตีวนไปได้เรื่อยๆนะซึ่งของ บอสแต่ละตัวมันก็ให้แตกต่างกันเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมสามารถเข้ามาดูได้ว่า ตัวไหน drop อะไรเนาะท่านผู้ชม โอเคส่วนอีกคอนเทนต์หนึ่งที่ว่า พลาดไม่ได้อย่างเด็ดขาดเลยท่านผู้ชมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแจกของดีพอสมควรนั่นก็คือกิจกรรมนะครับ แต่ละช่วงแต่ละสัปดาห์มันก็จะมีกิจกรรมวนเวียนไปเรื่อยๆนะซึ่งเราสามารถเข้ามาตรงนี้ได้เลยท่านผู้ชม นี่ครับเราเข้ามาดูว่าตอนนี้มันเป็นกิจกรรมอะไรตรงไหนยังไงเห็นไหม เหมือนอันนี้กิจกรรมล็อกอินสิบสี่วันมันก็จะแจกการ์ดสุ่มอะไรนี่เพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วแต่มันก็จะมีกิจกรรมพวกนี้ท่านผู้ชมที่เสริมเข้ามาเนี่ยหมายนี้เช็คชื่อกิลใช่ไหมเราก็จะได้ของเกี่ยวกับกิล หรือว่ากิจกรรมตรงนี้อันนี้เป็นกิจกรรมในช่วงนี้ที่ผมว่าสำคัญเลยนะก็คือการทำกิจกรรมเจ็ดวันตรงนี้นะท่านผู้ชมซึ่งถ้าเราทำสำเร็จหมดทุกวันใช่ไหม นี่ครับ เราก็จะได้อันนี้มาท่านผู้ชมกล่องเลือกเครื่องประดับระดับยูนิคนะท่านผู้ชมซึ่งให้มากล่องซึ่งเป็นของที่ว่าน่าจะช่วยเราได้เยอะพอสมควรเลยท่านผู้ชม ซึ่งก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับ ทางที่ดีทำได้กิจกรรมไหนทำได้ก็ควรทำในทุกๆวันเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ว่ากำจัดบอสโลกอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชม โอเคก็ประมาณนี้นะหลักๆในการทำคอนเทนต์แต่ละอย่างในในแต่ละวันของผมเนาะเพื่อ ให้ได้ของที่เราพอที่จะดำรงอยู่รอดได้โดยที่ว่าไม่ไม่ต้องเติมนะอาจจะไม่ได้เก่งท่านผู้ชมแต่มันก็พอพอไปได้เนาะ ก็เดี๋ยวค่อยมารอดูคอนเทนต์หน้ากันว่าเราจะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันนะครับก็ก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ